สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เจ๊เล็กมาทำขนมพื้นบ้านอร่อยอร่อยกันค่ะ ก็คือแพนเค้กกล้วยหรือขนมกล้วยนาบหรือกล้วยจี่แล้วแต่จะเรียกกันค่ะ เจ๊เล็กรับรองว่าทุกคนกินแล้วจะหยุดไม่อยู่เลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลย มีเกลือ กะทิ น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทราย
น้ำ กล้วย
มะพร้าว แป้งข้าวเหนียว แป้งมันวัตถุดิบครบแล้วเรามาทำกันเลยนะคะ เริ่มจากนำแป้งข้าวเหนียวและแป้งมันมาผสมให้เข้ากันก่อน แล้วนำกล้วยลงมาหั่นเป็นแว่นๆและขยำให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว กะทิ แล้วขยำให้เข้ากันเลยค่ะ ขยำได้ที่แล้วใส่เนื้อมะพร้าวขูดลงไป ขยำอีกครั้งแล้วเตรียมตั้งกระทะได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเอาแป้งชุบน้ำมันทากระทะเล็กน้อย เพื่อความกรอบอร่อยค่ะ แล้วค่อยๆหยอดเนื้อขนมที่เราทำลงไป แล้วกลับด้านให้สีสวยทั้งสองด้านกรอบๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมแพนเค้กกล้วยแบบไทยๆค่ะ ทำให้เด็กๆกินบอกเลยค่ะว่าฟินเวอร์ เจ๊เล็กกินยังฟินเวอร์เลยค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันนะคะทำง่ายๆค่ะ ลองชวนคนในบ้านมาร่วมกันทำขนมสนุกกันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เจ๊เล็กรับรองความอร่อยเจ๊เล็ก confirm ค่ะ อย่าลืมมาซื้อของที่ร้านเจ๊เล็กตลาดศาลาน้ำเย็นมีเครื่องปรุงต่างๆให้เลือกมากมาย เปิดห้าทุ่มถึงเที่ยงวันเปิดทุกวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้ช่องเจ๊เล็กด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้านะคะ